เจอ มันมะลิเรา กำลังแดงนะครับนี่สุกแล้ว เก็บ กินเองปลูกเองเก็บเอง ที่เหลือก็เอาให้สุกก่อน อันนี้ทีแรก แฟนน่ะ ไถทิ้งน่ะ มันเกิดขึ้นมากับราก <laughs> ก็เลยปล่อยให้ขึ้นก่อนเพราะว่าตรงนี้จะทำ ที่อยู่ให้สมุนเก็บตังก่อน นี่ค่ะนี่ก็มีอีกต้นนะตัวไหน เห็นไหมสุก เริ่มสุกแล้ว ตอนนี้จะเป็นแอปเปิลพันดอร์เซต เขาบอกว่าถ้าโน้มกิ่งมันจะแตกแขนง เพิ่มขึ้นเนี่ย นี่ ความยาวต้นเดิมอยู่ที่นี่นะตัวนี้ก็คือยอดใหม่ที่เขาแตกออกมา แต่ว่าเราอยากให้เขาแตกเป็นพุ่ม ก็เลยลองโน้มกิ่งดู อันนี้เป็นพันธุ์อาเมตี้ นี่ทางนี้กิ่งนี้ก็จะกิ่งลองโน้มดู อันนี้ฝรั่งพันธุ์กิมจูไร้เมล็ดของเรานะ <laughs> นี่รุ่นแรกเลย มีอยู่2ลูกเอง อันนี้จะเป็นแอปเปิลแดงที่ปลูกเอง แต่ก่อนเนี่ยสูงเท่านี้เอง ทีนี้ยืดไวมากเลยเท่านี้ นี่มันมะลิ เก็บไว้กิน ส้มเขียวหวานเรา ส้มเขียวหวาน สายพันธุ์สายน้ำผึ้ง ก็จะเป็นการเสียบ กิ่งเนี่ย ซื้อมา2ต้นปลูกได้ปีหนึ่งนะ น่าจะอีก2ปีก็จะได้กินนะคะ นี่ก็ลำไยกำลังแตกพุ่ม ตัวนี้จะเป็นต้นพลูนหรือต้นพลัมนะคะ อันนี้ จะเก็บไว้จะ เอาไว้ตอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นกิ่งบ๊วยที่เขา ทำเป็นต้นตอ ดอกจะสวยมาก ออกดอกไปแล้ว แต่เขาว่าครบ3ปีถึงจะได้กิน นี่เป็นน้อยหน่าที่ ปลูกเมล็ดเอง ไม่ได้กินนะคะ พอดีเขากินแล้วทิ้งเม็ดไว้ก็เลย เอามาลงถุงดำ ก็ อันนี้ค่ะ พอเอามาลงดินก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ <laughs> อันนี้มีทุเรียนด้วย <laughs> ทุเรียนปลูกเม็ด เอ๊ะอยู่ในนี้เป็นมังคุดนะคะ มังคุดก็ไม่ค่อยชอบแดดค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นละมุด พันธุ์ใหญ่เขาบอกลูกใหญ่มาก แต่ไม่รู้มาอยู่กับเรามันจะใหญ่ไหม อันนี้จะเป็นมะยมชีส นี่เป็นลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิค่ะ นี่ เคยปลูกเงาะแล้ว แต่ว่าเขามาตายช่วงหน้าแล้งน้ำไม่ถึงเขา นี่ค่ะ ต้นท้อหรือต้นพีช นี่ ต้นท้อหรือต้นพีชที่อยู่ในหนังจีนนะคะ ดอกสวยๆ ป่าท้อสิบลี้อย่างเงี้ย สั่งมา3ต้น แต่โดนสมุนกัดทำลายหมดเลยค่ะ2ต้นก็เหลือต้นเดียวที่ปลูกลงดินตอนนี้แอปเปิลพันกาล่าปลูกเม็ดเองมะยมของเราปลูกมา1ปีนะคะ ปลูกจากเมล็ดซื้อมาค่ะ ต้นละ35บาท นี่ก็จะเป็นอะโวคาโดที่เราเพาะเมล็ดเอง เนี่ยตัวนี้ก็คือเด็ดยอดเขา เขาก็จะเริ่มแตกขึ้นมาเป็นสองยอด แต่เขาบอกว่า10ปีถึงจะได้กิน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกทดลองปลูกไป แกมาไม่มีเงินซื้อเขาก็ยังจะได้กินผลไม้ตัวเองเนาะ อันนี้เป็นมะขามยักษ์ มะขามเกษตร แต่ว่าไม่ได้ว่าจะเอาไว้กินลูก <laughs> ก็เอาไว้ยอดอ่อนเอาไปต้มไก่ใส่ใบมะขาม ต้มปลาอย่างเงี้ยใส่ใบมะขามอ่อน นี่จะเป็นเกาลัดไทยนะคะ ไม่มีหนามค่ะ ทำเป็นไม้ร่มก็ได้ ใบใหญ่มันดีมากเลย สับปะรดกินแล้วแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็ตัดยอดมันเอามาชำ อันนี้กีวี <laughs> ลกหน่อย นี่กีวีมี2ต้น แต่ว่าช่วงหน้าแล้งก็ตายไปแล้ว นี่อันนี้ก็คือส้มเขียวหวานที่เราปลูกเม็ดเองนะคะ นี่ก็เป็นต้มเขียวหวานที่ปลูกเม็ดเอง เนี่ย ดู เกิด <laughs> ไม่รู้โตมาจะ ตัวไหน คุมตัวไหนก็ไม่รู้ พอดี ปลูกเม็ดด้วยกันกับไอ้น้อยนา เนี่ย แต่น้อยนาโตไวด้วย ปลูกคู่กันมา น้อยนายืดไปแล้วครับ แต่ก็ปลูกอย่างนี้แหละให้เขาอยู่แล้วแต่จะ เกิดไม่เกิดแล้ว เดี๋ยวค่อยหัดเอากิ่งที่ซื้อมาน่ะ มา ทาบมา เสียบ เผื่อเขาจะออกลูกไวกว่า อันนี้จะเป็นแอปเปิลฟูจิ นี่ เด็ดยอดไปแล้วนะคะ เพื่อให้เขาแตก นี่ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ สวยมากเลยปากกากองหลากสี นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้อยนา อันนี้ไม่มีส้มอยู่ต้นหนึ่ง น้อยนาปลูกเม็ดเองแต่ส้มนะซื้อมานะก็ขนุนองุ่นโน่นกับแถวโน้นก็น้อยนาค่ะ ตรงนี้ ทำเป็นซุ้มประตูเข้าจะทำเป็น ที่ให้หมาอยู่นะคะ จะทำเก็บเงินก่อนค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ถมไว้เตรียมไว้ให้เขา เผื่ออันนี้จะได้ปล่อยวิ่งแถวสนามหญ้า อยู่ตรงนั้นเขาไม่ ค่อยมีที่วิ่งในสนามหญ้า ตอนนี้เป็นมะม่วง เขียวใหญ่ มันจะออกมันๆหวานๆอร่อยอร่อย ลูกใหญ่มาก ติดใจก็เลยซื้อต้นพันธุ์มา เอาแบบสูงทุ่มหัวไปเลยต้นละ500นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะติดไม่ติด <laughs> นี่ค่ะ ลูก รุ่นแรกของเขา ถ้าติดก็จะพอได้ลองชิม ถ้าไม่ติดก็ปล่อยไปนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูก นี้ก็จะเป็นมะขามเทศ พันธุ์เกษตรของพี่หมวยแกเอามาให้นะคะ มาให้ปลูกโตไวมากก็ได้กินแล้วหลายรุ่นแล้ว ตัดแต่งกิ่งใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรที่เราปลูกเม็ดเองนะคะ <laughs> มันออกมานี่แหละยังไม่ได้มัดเข้า นี่ต้นชมพูนี่ก็โตไวมากเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ร่มถ้าออกดอกนี่ก็สวยมากค่ะดอก เป็นสีชมพูรูปทรงคล้ายๆผีเสื้อเลย นี่กุหลาบ เรนนี่บลูของเรา เนี่ยค่ะ คือถ้ารุ่นต่อไปดอกจะเยอะอยู่นะคะ นี่ เขาก็ทยอยออกดอกเรื่อยๆค่ะ หลังบ้านเราก็จะมีกุหลาบพันปีนะคะนี่ กุหลาบพันปี ต้นแค่นี้ก็แพงอยู่นะคะ 350นะ นี่จะเป็นทองอุไรที่เราชำเอาเองนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพุดสามสี นี่ค่ะ พุดสามสี นี่ เขา กำลังเริ่มทยอย ออกดอก นี่ ก็จะเป็นเบญจมาศที่เราเด็ดยอดมาชำนะคะ คือซื้อมาต้นเดียวค่ะ ตอนนี้ได้น่าจะเป็น เกือบ100ต้นแล้ว แต่ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจชำอีก ก็คือแค่เด็ดแค่ยอดแล้วก็ชำเอาไว้ในร่ม นี่ นี่ก็เบญจมาศค่ะ ตัวนี้ดอกอินทวาหรือพุดซ้อน ชำเอาเองนะคะ ตัวนี้มะตูมไข่ สั่งเข้ามา เป็นต้นเสียนท้อ เป็นลูกท้อสีเหลืองๆ เหมือนเนื้อไข่นะคะ นี่ ให้เขาโตก่อน แล้วค่อยหาที่ปลูกนะคะ บ้านเราก็จะมี <laughs> องุ่นปลูกเมล็ดเองนะคะ เป็นองุ่นม่วง ค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ให้ ดู <laughs> บ้านยายวิ